สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ของหวานของเราเป็นมัน 5 นาทีเชื่อมนะคะ มัน 5 นาทีเชื่อม ราดน้ำกะทิหวานๆเค็มๆเลยค่ะ เริ่มจากทำความสะอาดมัน 5 นาทีที่เราขุดมาก่อนเลยนะคะ เราจะล้างดินทรายที่ติดมากับหัวมันออกให้หมดก่อนนะคะ ตรงไหนที่เป็นดำๆก็ตัดออกด้วยนะคะ แต่ถ้าปอกออกมาเป็นแบบนี้แล้วก็เราก็ใส่กะละมังไปเลยค่ะ ล้างเสร็จแล้วเราก็จะเอาไปปอกแล้วก็หั่นเป็นชิ้นๆนะคะ เวลาหั่นเราก็จะหั่นเป็นท่อนๆก็ได้นะคะ แต่ว่าเวลาปอกเราจะลอกเอาส่วนที่เป็นชั้นที่2ออกไปด้วยค่ะ เนื้อเราจะแช่ไว้ในกะละมังที่มีน้ำอยู่นะคะ พอปอกเสร็จแล้วเราก็จะเอาไปล้างอีกรอบค่ะ เชื่อมมันรอบนี้เราได้มันป่าปนมา 2-3 อย่างนะคะ สีม่วงๆนั่นคือมันเถาวัวค่ะ ส่วนอีกชนิดหนึ่งเป็นมันเสานะคะ เราจะเริ่มจากต้มน้ำให้ร้อนก่อนนะคะ ก่อนจะใส่มันลงไป สำหรับการเชื่อมมันในกลุ่มของมัน 5 นาทีเราจะต้องต้มให้สุกก่อนนะคะ พอใส่มันลงไปเสร็จแล้วเราก็จะต้มไว้สักพักก่อนนะคะ ระหว่างนี้เราก็จะไปเตรียมน้ำเชื่อมค่ะ สำหรับมันเท่าที่เราได้มาเราใช้น้ำตาลประมาณ 1 กิโลนะคะ เราจะเคี่ยวพอให้น้ำตาลละลาย จากนั้นเราก็จะมาดูมันของเราว่าสุกหรือยัง ถ้าสุกแล้วเราก็จะตักใส่เลยค่ะ ในคลิปนี้เราไม่ได้เคี่ยวน้ำตาลให้ดูนะคะ ส่วนวิธีการทดสอบมันก็คือลองเอาส้อมหรือมีดจิ้มดูค่ะ ถ้าจิ้มลงไปได้ก็จะแปลว่าสุกแล้วค่ะ หลังจากที่เราตักมันใส่ลงในน้ำเชื่อมเสร็จหมดแล้วนะคะ เราก็จะปรับเป็นไฟกลางค่อนอ่อนค่ะ ระหว่างที่กำลังรอมันเชื่อมเราก็จะไปเตรียมน้ำกะทิก่อนเลยค่ะ น้ำกะทิเราจะเติมเกลือลงไปจนมีรสเค็มนะคะ จากนั้นเปิดไฟกลางค่อนอ่อน คนตลอดเวลา แต่อย่าให้เดือดนะคะ เอาแค่พอให้ร้อนก็ปิดแก๊สได้เลยค่ะ ถ้าใครอยากได้น้ำกะทิข้นๆก็เติมแป้งมันหรือแป้งข้าวโพดลงไปได้ค่ะ แต่เราไม่ได้ใส่นะคะ เท่านี้มัน 5 นาทีเชื่อมของเราก็พร้อมรับประทานแล้วค่ะ ตักใส่ถ้วยแล้วก็ราดกะทิได้เลยค่ะ